ถ้าจะให้คิดถึงสถานที่ใดสักแห่งในความทรงจำวัยเด็ก ก็คงหนีไม่พ้นโรงเรียน ก่อนการเดินทางก็พบอุปสรรคแรก คือยางรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจก็เกิดรั่วขึ้นมาโดยไม่ทันได้ตั้งตัว น้ำมันเชื้อเพลิงที่ดูเหมือนจะไม่เป็นมิตรกับชาวบ้านเท่าไหร่ แต่เราก็เต็มใจที่จะเติม เพราะรถยังใช้น้ำมันในการขับเคลื่อนพาเราไปยังเป้าหมายปลายทาง
โรงเรียนไงลูก โรงเรียนบ้านเมืองหมีพรหมวิทยา ใช่
โรงเรียนบ้านเมืองหมีพรหมวิทยา เป็นโรงเรียนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคาย ซึ่งมีนักเรียนไม่ถึงหนึ่งร้อยคน สอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป หก ผมก็เคยเป็นหนึ่งในนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้ ถึงแม้จะได้เรียนแค่ป สี่ ถึงป หก เพราะย้ายมาจากกทม และได้มาเรียนต่อที่นี่ ทุกครั้งที่ก้าวเข้ามาในโรงเรียนแห่งนี้ ก็มักจะพบเห็นกับคำว่า ยินดีต้อนรับเสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน อาคารที่เคยเรียนเมื่อ สิบห้าสิบหก ปีที่แล้ว ก็ยังดูแข็งแรงทนทานอยู่ แม้จะมีฝุ่นบ้างในช่วงที่นักเรียนปิดเทอมใหญ่ในช่วงเดือนเมษา ครูประจำชั้นที่ดูชื่อแล้วไม่รู้สึกคุ้นเคยเท่าไหร่ เพราะวันเวลาเปลี่ยนไป อะไรๆก็เปลี่ยนตาม แม้กระทั่งครูประจำชั้นที่เคยสอนเรามา นักเรียนที่มีฐานะยากจนอย่างผม คงหนีไม่พ้นการได้กินข้าวฟรีที่โรงอาหาร ในช่วงเวลาพักกลางวัน แสงแดดที่สาดส่องลงมา ก็ทำให้อากาศภายในร้อนระอุในช่วงฤดูร้อน เพราะเป็นโรงอาหารแบบเปิด เกือบทุกกิจกรรมในโรงเรียนก็ได้จัดขึ้นภายในโรงอาหารแห่งนี้ บ้านพักก็ไม่รู้ว่าเป็นบ้านพักครูหรือเปล่า สภาพก็ดูทรุดโทรมมาก ต่างจากเมื่อก่อนที่ผมเคยได้เรียนอยู่ที่นี่ ใต้อาคารเรียนที่เคยจอดรถจักรยานคู่ใจ ก็ดูเปลี่ยนไปไม่เหมือนก่อน สุดท้ายแล้วเราคงเหลือเพียงความทรงจำและความคิดถึงวันวานไว้ที่นี่ โรงเรียนบ้านเมืองหมีพรหมวิทยา